สวัสดีครับ นักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปนะครับ ที่กำลังชมเทปวิดีโอการเรียนการสอนในเรื่องของการสมัคร Facebook กันในวันนี้นะครับ ซึ่งในวันนี้จะเป็นการสอนเรื่องของการสมัคร Facebook เป็นการอัปเดตข้อมูลณวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ว่าขั้นตอนในการสมัคร Facebook ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ที่อัปเดตล่าสุดตอนนี้มีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ มันแตกต่างจากเดิมยังไงนะครับ หน้าตามันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าแต่ละปีหรือแต่ละครั้งเนี่ย หน้าตาในการสมัคร Facebook ต่างๆเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ตำแหน่งการกดสมัครอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ เราต้องใส่ข้อมูลอะไรบ้างในการสมัคร Facebook นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราก็จะมา ทำการเรียนการสอนกันนะครับ ผ่าน เทปบันทึกวิดีโอการเรียนการสอนในตอนนี้นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งว่าเป็นการอัปเดตข้อมูลณวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อันดับแรกเลยก็คือสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนั่นก็คือในเรื่องของอ่าชื่อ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  user ของ Facebook ที่จะสมัครนะครับ เราจะใช้เบอร์โทรศัพท์ หรือเราจะใช้อีเมลในการสมัครก็ได้ หลังจากนั้นก็จะมีรหัสผ่านนะครับ เราจะต้องคิดกำหนดขึ้นมาเอง ว่าเราจะเอารหัสผ่านอะไรนะครับ ตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่มีผลต่างกันไม่เหมือนกันนะครับ ตัวพิมพ์เล็กกับตัวพิมพ์ใหญ่มันต่างกันนะครับ เวลาเข้าระบบ แล้วก็จะมีตัวเลขร่วมด้วยก็ได้แล้วแต่นะครับ ในการสร้างรหัสของ Facebook นะครับ แล้วก็ชื่อของ Facebook ที่เราจะสร้างนะครับ ว่าเราจะใช้ชื่ออะไรในการใช้ชื่อ Facebook ของเรานะครับ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนในการสมัครกันเลยนะครับ เราจะต้องเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาก่อน เบราว์เซอร์ อันนี้เป็นการสมัครผ่านหน้าหน้าเดสก์ท็อปหรือผ่านคอมพิวเตอร์หรือผ่านโน้ตบุ๊กนะครับ เราจะต้องเปิด หน้าเบราว์เซอร์ขึ้นมาก่อน ก็คือตัวเข้าอินเทอร์เน็ตนะครับ ใช้ตัวไหนก็ได้แล้วแต่เราถนัดนะครับ เราจะใช้ Internet Explorer หรือเราจะใช้ Google Chrome หรือเราจะใช้ Mozilla Firefox หรือเราจะใช้ ตัวตัวไหนก็แล้วแต่นะครับ Opera หรือจะเป็น ยู ซี Browser หรืออื่นๆอีกมากมายนะครับ แล้วแต่เลยครับว่าเราจะใช้ตัวเบราว์เซอร์ตัวไหน แล้วแต่ความถนัดของเรานะครับ เมื่อเราเข้าสู่หน้าเบราว์เซอร์เสร็จแล้ว เราก็จะต้องพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม ตรงนี้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม ก็คือ ดับเบิลยู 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 จุด เอฟ เอ ซี อี บี โอ โอ เค จุด ซี โอ เอ็ม นะครับ อันนี้คือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับ เมื่อเรากด เฟซบุ๊ก ดอท คอม เสร็จปุ๊บ กด enter หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าของ Facebook ตัวนี้นะครับ เมื่อเข้าสู่หน้าหน้าหน้าของ Facebook ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องมาดูตรงหัวข้อที่เขียนว่าสร้างบัญชีใหม่นะครับ สร้างบัญชีใหม่ด้านล่างตรงนี้ครับ สร้างบัญชีใหม่ที่เป็นสีเขียวๆตรงนี้นะครับ สร้างบัญชีใหม่ กดเข้าไปเลยครับ เพื่อที่จะสร้างบัญชีของ Facebook นะครับ หลังจากนั้นเขาบอกให้เราใส่ชื่อและนามสกุล ตรงนี้เราจะใส่ชื่อจริงหรือนามสกุลจริงก็ได้ หรือเราจะใส่ชื่อที่เป็นนามนามนามปากกา นาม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 แฝงนะครับ หรือชื่อทั่วๆไปที่เราต้องการจะตั้งนะครับ แล้วแต่เลยครับว่าเราจะใช้ชื่ออันไหนในการสมัคร Facebook นะครับ อันนี้สมมุตินะครับ สมมุติ สมมุติตอนนี้ ตอนนี้ถ้าเป็นเราไปดูใน TikTok เนี่ยนะครับ ตอนนี้ข้อมูลในเดือนตุลาคมที่เห็นเห็นนะครับจะจะเป็นอะไรนะที่เขาเรียกว่าอะไรนะอะไรรังสิตมันร้ายอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ชื่อนี้ก็แล้วกันนะครับ ว่ารังสิตมันร้ายนะครับ ไม่แน่ใจว่าสามารถที่จะใช้ชื่อนี้กันในการสมัคร Facebook ได้หรือไม่นะครับ รังสิตมันร้ายนะครับใช้คำฮิตๆที่เขาใช้กันอยู่ในตอนนี้นะครับอ่าครับ หลังจากนั้นนามสกุลนะครับ นามสกุลนี้ใช้ใช้อะไรดีตรงช่องด้านหลังเนี่ยเอ่ออันนี้ดีกว่า ว้าวุ่นเลยนะครับอ่าว้าวุ่นเลยอ่ะว้าวุ่นเลยนะครับ ใส่ใส่ใส่ชื่อ Facebook ชื่อชื่อจริง ชื่อนามสกุลนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะใส่ข้อมูลอันไหนนะครับ เป็นชื่ออะไรก็แล้วแต่เรานะครับ ในการสร้าง Facebook นะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับอ่าใส่หมายเลขโทรศัพท์หรืออีเมลก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลยครับว่าเราจะใช้ตัวไหนในการสร้าง Facebook นะครับอันนี้อีเมลเราผมใช้คำว่าอีเมลนะครับ ผมใช้อีเมล เพราะว่าเราสมัคร Facebook ผ่านอีเมลมันจะสะดวกกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เบอร์โทรศัพท์เนี่ย บางทีเวลาเบอร์โทรศัพท์เราไม่ได้ใช้งานนะครับ มันจะมีปัญหาในการเข้าใช้งาน Facebook นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปครับ hotmail dot com นะครับ อันนี้คือสมัคร Facebook ผ่านทางอีเมลนะครับ ดูดูชื่ออีเมลอีกครั้งหนึ่งว่าถูกหรือไม่ถูกนะครับโอเคครับ ถูกแล้วก็ยืนยันอีเมลอีกครั้งหนึ่งครับ ใส่ให้เหมือนเดิม ใส่ให้เหมือนเดิมนะครับใส่ให้เหมือนเดิมให้เหมือนกันครับผม เมื่อใส่ข้อมูลตรงกันแล้วนะครับ ก็ใส่รหัสผ่านครับ สร้างรหัสผ่านขึ้นมาเลยครับ แล้วแต่ว่าเราจะใส่รหัสผ่านอะไรนะครับใส่รหัสผ่านขึ้นมาครับ อ่าครับผมใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อความมั่นใจ นะครับ เราต้อง เราเราต้องดูให้ดีนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ ตัวพิมพ์เล็กกับตัวพิมพ์ใหญ่นั้นมีผลต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นดูให้ดีตอนที่ สร้างนะตอนที่กำหนดรหัสผ่านนะเราเป็นตัวพิมพ์เล็กหรือเราเป็นตัวพิมพ์ใหญ่อยู่นะครับ มีตัวเลขร่วมด้วยได้นะครับ เป็นอักษรภาษาอังกฤษ จะเอาตัวเล็กผสมตัวใหญ่ก็แล้วแต่เรานะครับ หรือเอาตัวเล็กทั้งหมด หรือเอาตัวใหญ่ทั้งหมดก็แล้วแต่เราครับ แล้วก็มีตัวเลขผสมร่วมด้วยได้นะครับ แล้วแต่เลยครับ ทีนี้ใส่วันเดือนปีเกิดครับ เลือกไปเลยครับ วันเดือนปีเกิดของเรานะครับ แล้วใส่เป็นปีคริสตศักราชนะครับ ปีคริสตศักราชก็เลือกมาครับ ศักราชไหน ก็อันนี้สมมตินะครับ สมมติ สมมติ ใส่เพศครับ ใส่เพศ อืม เราจะกำหนดเองหรือใส่เพศชายเพศหญิงแล้วแต่เรานะครับ เมื่อใส่ข้อมูลการสมัครตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ เราก็จะต้องกดที่คำว่าสมัครที่ปุ่มสีเขียวด้านล่างนะครับ กดสมัครเข้าไปเลยครับ เมื่อใส่ข้อมูลครบแล้วนะครับ กดสมัครครับ อันนี้มันจะถามเราว่าเราต้องการจะบันทึกหรือไม่บันทึก ไม่บันทึกนะครับ ไม่บันทึก ไม่ต้องบันทึก เดี๋ยวรอ การสมัคร Facebook นะครับ หลังจากนี้เขาก็จะส่งรหัสไปที่อีเมลของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปเปิดอีเมลของเรา ผมเปิดตั้งไว้แล้วครับ อีเมลของเราอันนี้ นะครับ นี่รหัสผ่านมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ รหัสผ่านมาแล้ว เมื่อกี้ refresh ใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเอารหัสเนี่ยนะครับ มาแล้ว หกห้าหนึ่งแปดสอง นะครับ รหัสตรงนี้ หกห้าหนึ่งแปดสอง นะครับ รหัสตรงนี้ของใครของมันครับ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแต่ละครั้งรหัสจะส่งมาไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ของใครของมันครับ รหัสตรงนี้นะครับ ดูในอีเมล เพราะว่าเราสมัครผ่านอีเมล มันก็จะเข้าทางอีเมลของเรา นะครับ เปิดอีเมลตั้งไว้เลยนะครับ แล้วใส่รหัสเสร็จปุ๊บก็ดำเนินการต่อเลยครับ กดดำเนินการต่อนะครับ หลังจากนั้นก็เขาบอกว่ายืนยันบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ยืนยัน อีเมลตรงนี้เรียบร้อยแล้วในการสมัคร Facebook ก็กดตกลงเลยครับ กดตกลงเสร็จปุ๊บรอระบบสักครู่หนึ่งนะครับ ในการสมัคร Facebook นะครับ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อย เราสามารถใช้งาน Facebook ได้เลยนะครับ เราสามารถใช้งาน Facebook ได้เลย คือถ้าเกิดบางครั้งของหลายๆคนเนี่ย ระบบ Facebook มันบล็อกไว้ แปดสิบ วัน อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ ก็คือเราสามารถแก้ปลดล็อกได้โดยการให้ใส่อ้างอิง รหัสที่ส่งมาทางอีเมล หรือให้ใส่รหัสอ้างอิงที่ส่งมาทางเบอร์มือถือก็ได้แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราใส่รหัสแล้วเราก็ไม่โดนบล็อก หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่รหัสตรงนั้นไม่ผ่าน ก็จะโดนบล็อก หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เราก็ต้องยื่นอุทธรณ์นะครับ มันจะมีปุ่มยื่นอุทธรณ์อยู่นะครับ เราก็กดยื่นอุทธรณ์ไป แล้วก็ใส่อีเมลเพื่อที่จะขอรับรหัสในการปลดล็อก Facebook ของเราในการสมัครตรงนี้นะครับ เมื่อปลดล็อกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถเข้าหน้า Facebook ของเราตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้เราต้องการจะเปิดการตั้งค่าให้เพื่อนคนอื่นๆมาติดตามเราได้ในกรณีที่เพื่อนครบ ห้าพัน คน แล้วคนต่อไปจะมาเป็นเพื่อนกับเราเนี่ยเราไม่สามารถติดเป็นเพื่อนเราได้ แต่เราต้องการจะให้เขามาติดตามเราแทนได้นะครับ เราก็ต้องมาเปิดการตั้งค่าของ การผู้ติดตามนะครับ มากดที่เป็นสัญลักษณ์รูปบัญชีตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์รูปบัญชีตรงนี้ แล้วก็มาที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ กดที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แล้วก็มาที่การตั้งค่า นะครับ กดที่การตั้งค่า หลังจากนั้นนะครับ มันจะถามรายละเอียดของเราตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าเราจะมีการกำหนดอะไรบ้างนะครับ เราก็ตอบตกลงไปเลยครับ อ่าตอบตกลงไปเสร็จปุ๊บ เรามาดูด้านซ้ายนะครับ เมนูด้านซ้ายมือ เลื่อนหามาที่เป็นผู้ติดตามและเนื้อหาสาธารณะนะครับ ดูที่เป็นผู้ติดตามและเนื้อหาสาธารณะตรงนี้นะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วดูหัวข้อบนสุดเลยครับ หัวข้อตรงนี้ คนที่สามารถติดตามฉันได้นะครับ คนที่สามารถติดตามฉันได้ ตรงนี้เปลี่ยนจากเพื่อนเป็นสาธารณะ นะครับ เปลี่ยนจากเพื่อนเป็นสาธารณะ ซึ่งตอนนี้ทุกคนสามารถติดตามเราได้หมดเลยครับ ไม่ต้องกดเป็นเพื่อน แต่เขาขอเป็นผู้ติดตามเราแทนได้นะครับ บางทีบางคนเนี่ยไม่ต้องการจะเป็นเพื่อนกับเราใน Facebook หรอก แต่ขอติดตามเพื่อดูข้อมูลว่ามีอะไรที่เป็นประโยชน์สำหรับเขาบ้างไหมนะครับ ก็ให้เขากดติดตามเราแทนก็แล้วกันนะครับ เปิดสาธารณะตรงนี้ คนที่สามารถติดตามฉันได้กดสาธารณะตรงนี้นะครับ ก็ทำให้เขาสามารถติดตามเราแทนได้นะครับ ในกรณีที่เพื่อนเราครบ ห้าพัน คน คนต่อไปก็สามารถมากดติดตามแทนนะครับ ในการ เป็นเพื่อนกับเราผ่านระบบการติดตามนะครับ นี่คือ ขั้นตอนในการสมัคร Facebook เสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อเราเลิกใช้งานเราก็จะต้องออกจากระบบด้วยนะครับ เลิกใช้งานออกจากระบบด้วยทุกครั้งนะครับ นี่คือขั้นตอนในการสมัคร Facebook ในวันนี้นะครับ หวังว่าก็จะมีประโยชน์มากมายนะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปที่ต้องการจะสมัคร Facebook ไว้ใช้งานนะครับ บางที Facebook อันเก่าโดนบล็อก บางที Facebook อันเก่าโดนแฮ็กอะไรต่างๆ สมัคร Facebook ขึ้นมาใหม่เพื่อใช้สำรองไปก่อนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็สามารถที่จะดำเนินการตามขั้นตอนในการสมัคร Facebook ได้เลยนะครับ ก็ เจอกันใหม่ในครั้งหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับข้อมูลเรื่องราวข่าวดีๆที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมนะครับ หรือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเทปบันทึกการเรียนการสอนในเรื่องต่างๆนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าจะมีข้อมูลอะไรดีๆใหม่ๆ ก็จะนำมาบันทึกเทปการเรียนการสอนให้กับนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปได้รับชมรับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในครั้งนี้สวัสดีครับ